ถ้าเมื่อวานโยมซื่อสัตย์แต่โยมก็ยังโดนทำร้าย วันนี้ก็อย่าไปทำแบบนี้กับใคร เพราะเราก็รู้อยู่เต็มหัวใจ ว่าคนที่ซื่อสัตย์และโดนทำร้ายมันทรมานแค่ไหน มันเจ็บที่หัวใจจริงๆ โยมลองพิจารณาดูนะโยมว่าเมื่อวานเราโดนทำร้าย และวันนี้ถ้าเราเอาการกระทำแบบนี้ที่คนอื่นทำกับเราเมื่อวาน และวันนี้เราไปทำกับคนอื่นต่อ ผลที่เราเจอเมื่อวานมันอาจจะมาจากเหตุที่เราทำเมื่อวานซืนและเราโดนกระทำเมื่อวาน และวันนี้เราก็เอาความเจ็บใจอันนั้นมาทำกับคนอื่น ให้เขารู้สึกถึงใจเราบ้างในวันนี้ และพรุ่งนี้มันก็คงจะเกิดเหตุนี้ กับเราอีกหรือเปล่า เพราะวันนี้เราก็กำลังทำกับเขาเหมือนเมื่อวานซืนที่เราทำกับเขาและเราเจอเมื่อวาน อย่าเพิ่งงงนะโยมนะ เมื่อวานซืน วันนี้พรุ่งนี้ จริงๆก็เป็นแบบนั้น พระพุทธเจ้าสอนให้รู้ในขณะจิตหนึ่ง ไม่ว่าเราจะเจออะไรก็ตามทีในโลกเนี้ย ไม่ว่าจะเจอสิ่งที่พอใจ สิ่งที่ไม่พอใจ จะเจอรักโลภโกรธหลง จะเจอเรื่องเกลียดสุดขั้ว หรือจะเจอเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยรักและมีราคะกับสิ่งนั้นสุดขั้ว ก็รู้แค่ขณะจิตหนึ่ง ขณะจิตหนึ่งแล้วรีบวางลงให้เร็วที่สุด เพียงแค่รู้ รู้ว่าเราซื่อสัตย์แต่เราโดนทำร้าย ก็รู้แล้วก็ รู้แล้วก็รู้แค่นั้นพอ มันจะได้ไม่เกิดการปรุงแต่งต่อ นะละนันทิละความพอใจละความเพลินต่างๆให้มันได้ในขณะจิตหนึ่งนั้นๆ มันก็จะไม่ต่อยอด ยืดยาวไปจนกระทั่งว่ากลายไปเป็นวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้มะรืนนี้ที่มันเกิดเหตุต่างๆ มันก็เกิดจากขณะจิตหนึ่ง ถ้าหากว่าวันนี้เราโดนกระทำทั้งๆที่เราเป็นคนซื่อสัตย์แท้ๆ ก็ซื่อสัตย์ต่อไปเถอะโยม ผลจากความซื่อสัตย์ที่เราทำ ยังไงก็เป็นผลไปในเชิงบวก เป็นไปในสีขาวเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ใครเขาจะทำเราในมุมไหน เขาก็เลือกสีของเขาเองแล้วนะเขาก็เลือก มุมในชีวิตของเขาเองว่าจะให้เทาหรือดำหรือขาวหรือสว่างหรือมืด เขาเลือกของเขาเอง แต่เราก็มีสิทธิ์เลือกของเราเหมือนกัน ว่าเราต้องซื่อสัตย์ต่อ ฉะนั้นขณะจิตหนึ่งนะโยมนะขณะจิตหนึ่งให้มันจบไปในขณะจิตหนึ่ง รู้สิ่งดีมากระทบรู้ สิ่งไม่ดีมากระทบรู้ รู้แล้วก็เอาจิตมารู้กับลมหายใจ ให้อยู่กับสภาวะที่มันเป็นธรรมดาธรรมชาติ นะไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรมากมาย เดี๋ยวมันจะข้ามวันข้ามคืนข้ามเดือนข้ามปีข้ามภพข้ามชาติ ไม่จบไม่สิ้นง่ายๆเลยทีเดียว ถ้าวันนี้เราซื่อสัตย์กับใครและยังโดนทำร้าย ก็อย่าไปทำแบบนี้กับใคร เพราะเราก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันทรมานแค่ไหน เมื่อหัวใจโดนกระทำ คนอื่นก็รู้สึกเหมือนเราเหมือนกัน ถ้าหากว่าวันนี้เรารู้สึกแล้ว เจ็บและจบอยู่ที่เราก็ดีเหมือนกันนะโยมนะ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ